สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพอลงทนลงทาหากินหาอยากแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
แม่หยังเท้า
สวิงมาสอน
เออเอาบัดนี้ยายก็สิลุยสอนเด้อจ้าเออตาท้องลงมาหานี่เปลี่ยนบรรยากาศหา สอนเด้อจ้าเด้อได้บ่ได้ก็ติดตามยายได้เด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนในเด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเจ้ายายจะไปทางไหนเนาะ โอ้ยมันหอนแห้ง เขาโคกเขาปลายายก็บ่ได้เขาดอกยายก็สิมาหาปลาเลาะ และปลาเลาะ บ้านนี่แหละจ้า เออไปยายไปใกล้บ่ได้ดอกช่วงนี้ มันหอนแห้ง เอาพี่น้องได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้า ยายก็สิพาหาสอนหา แยมมดดอกมดแดง ไปเรื่อยๆ จะได้กะ เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ แฟนคลับ
มาพี่น้องมา
มีแต่ คลิปเก่าๆเออจักยายจะไปทางไหนเนาะยามอันนี้เด้อนี่
นี่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อหมาดูเนาะจ้าเนาะนี่เขียดอีน่า
สองสามตัวอยู่พี่น้อง
นี่
สี่ห้าหกตัว
เออหมานหมานหมาน เอาขี้เตาก็เอา นี่ มาแล้วจ้ามาแล้ว หายำหากินหาอยากไป พอได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง สู้เท่าสู้ เออเอา ไอ้เท่านี่พี่น้อง
พี่น้องนี่
ปืด
เต่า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 เขียด
แมงตะเต่าออกลูกข้างหลังเป็นตะสั่งแต่แมงตัดเต่าเนาะเท่า
นี่นะ ตุ่มเปิดเบิ้งตุ่มเปิดตุ่มเปิง
อืม เออ
เศร้าเปิดเบิ้งกะมือแรงเปิดเบิ้ง
เด็กเด็กเปิดเบิ่งก็มาเบิ่งไก่ไก่ฮิวมวนมวน
ฮ่าฮ่า
<laughs>
เดี๋ยวเอาปีกออกก็ได้พี่น้องเด้
อืม
บอกเอาออกมันสิบิน
อืมพี่น้องนี่ เอลี่บ่ละเท่า
โต้สองโต้เท่านั้นพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วเดี๋ยวบาทละตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันหายากก็พูด อืม นี่
พิจารณาได้พี่น้องเด้อ
เขียดอีน่า ใน ท้องกะ สู้ ย่างไปใกล้ก็บ่ได้เมื่อยขาแต่ท้องว่าย่ำไปใกล้ไหมล่ะ
ขาอ่อน
ขาอ่อนเด้นี่ อืม เท่าแล้วก็คอยเฮ็ดคอยไปคอยมาเนาะจ้าเนาะ ขอให้พี่น้องเพิ่นเห็น ขอให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งพ่อยายสิแม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเด้อเข้ามา เป็นกำลังใจให้ยายแหน่โอ้ยยาย <coughs> ยายก็บ่ ปวดแต่หัวเลยบัดนี้มื้อฝนอันนี้มันแดดร้อนแห้งแห้งเด้อพี่น้อง เสียงเศร้า
คือ
เออ
หาย
เออ
เจ้าอะไรเตียนจี
นี่นี่เท่า
นางจีกบ่
อืม อืม
นี่น่า
อืมอืม เสียงอีหลีท้องแซวได้วะ
แล้วนี่แหละ
ปดไปหาคือมันบ่มีเท่า
มาอยู่น้ำหู
นะเดี๋ยวนี้มันเข้าหูนะอือ
นั่นนั่น
อือ
นั่นอือ
ปืดเขียด
หูจิก้
โอ ยว่าจะเขียด
อีหมู
อีหมูใหญ่ อืม
มันได้แท้ถือเกียรอีจิก
อืม เอาใส่แบบนี้จะมันสิบ่ติด เนาะพี่น้องเนาะนานนานนาน เออ บาทละห้าหกตัวอยู่เนาะเท้า ปล่อยเออ อืม จะได้ละเท้าปะอืดนี่พี่น้อง แตกเลยฮือ มานมานมานอยู่จ้ามานอยู่ มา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 เมื่อยกับตาทองเด้อ เออโอ้ยแกงจะพายุหุ่มแซ่บแซ่บยายสอนไป แซ่บแห้งอีหลีพายุหุ่ม
ใส่หยังก็แซ่บหมดพี่น้อง
คือใส่หยังมันก็แซ่บเนาะใส่
คันขึ้นชื่อว่าเฮ็ด
อืม
แซ่บหมดเลย อย่าติดเด้อ ใส่ก่อน
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
น่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดตัวโอ
สี่ห้าหก้เจ็ด
ย
เอาละเจ็ดตู้เอาละพี่น้อง คอยแกะคอยก่อนมันสิได้เขียดอีหน้า เขียดอีหน้าแลน
อืม อีเล่อีกทีเท่า
อันได้ติ่นอันได้ติ่นพี่น้อง
นะปื๊ดพี่น้องหมานหมานอยู่ ตอมเขากันเร็วเนาะเท่าเนาะเออ อ๋อยายก็สิเก็บซอยตาทอง ไอ้อู้เขียดอีจิกตัวนี้ เออให้ตาทองเก็บเออ อืมอืม
ปาด
เออ
เต้นแน่อยู่ตัวพี่น้อง
อีหมื่น นี่ ตัวนี้ใหญ่งามๆ เออ เออ หมดแล้วไปลุยต่อ ถอยดีๆเด้อระวังลมปีนทองเด้อเท้า นั่นนั่นนั่นนี่ตัวใหญ่ๆเนาะเถางามๆเนาะ เฮ้ย สามตัวอยู่
เฮ้ย
เออ นี่ นี่แมงตาเต่า
โอ้
แมงตาเต่าโอ้ยว่าจะเก็บใส่อันนี้ก็ไม่ได้นี่ เอ้า มือขวดไว้ไว้อยู่แต่ท้อง เออใส่เทือเทือละสอง
สามสี่บ
อืม เบิ้งมันหลุนเบิ้งด้วยจ้าเออถือกี่ล่ะ ถือสุบาทสุบาทอยู่เนาะจ้ามาแล้วมามามาโอ้ยออกคำเดียวคืออื่นเพื่อนครับมา เออ พี่น้องติดยุงยุงปืดหนึ่งโต ปืดเขียดอันนี้ อีจิกก็มี พี่น้องเออสองหมื่นนั่นนั่นหนึ่งสองสามโอ้ เออ นี่ อ่า มีหดอันนี้แม่ อีหลีมันลงมาหนามตัวนี่เอาเอาทุกอย่าง ลงมาหากินหนามคือกันอีหลี เอเล่ เอเล่ มันมี มันมีโต้ถือบ่ถือเลยเท้า เออ
เขียดเต็มที่สองสามตัว
อืม
มันจิกนี่หยังล่ะ จิกนั่น
ให้เบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งอีจิกบ่นั่น
น่ะ จิกว่า
อีจิกก็คือกันกับเขียดดีนาเนาะเฒ่า
คนมันมึนๆ
อืม คันเป็นแบบมึนๆเขียดอีจิกติ อืม เสียงเศร้าค่ะ ยำจั่งซี้แหละพี่น้อง
บาดจะจะได้ แต่มันหูผุเนาะ เฮ็ดสองตัว อยู่บนจังดอก เต้าพี่น้อง
ทุกอย่างเนาะพี่น้อง ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งแดงนี่
วิตามิน
เออมีวิตามินดี กิน ตำสม
วิตามินเอ เก็บไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เออ หยอกำลัง
กำลังแซ่บ
แกะๆเลย
นี่ไปไปนี่บ่ต้องบิดเลยผัดพัวเลยเนาะเออ
ล้างล้างสะอาด
นั่น อืมล้าง <laughs>
ก่อนเดี๋ยวค่อยพัดพวก
ยำแมงขี้เต่านำเก็บผักบุ้งก่อน
พักก็นั่งพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเขาก็เก็บผักเก็บหญ้าไปกินจังซี่
นี่ดิ เออแถวนี้ดิเต็มอยู่นี่ ฮะ เก็บเอาเถาเก็บเอาเก็บพอยำไหม อืม มาใส่ ป่ามันก็สิมีบ่ในสระ
บูดบ่พี่น้อง
เก็บมาเก็บมา มาหายำก่อนค่อยเก็บไหม บ่ต้องยำเฮ็ดจังซั่นมึงเออ เอาขูดเอาเออ เฮ็ดท่าใหม่เนาะพี่น้อง
บอกไปบ่
เออ
เขาพิษบ่
เขาพิษ สร้างมัน
เจ้า
เออหมานหมานหมาน
เจ้าอุ่นน่ะ
หญ้ามันหนา หญ้ากระมัดคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปมือต่อมือเด้อจ้าเด้อยายบ่ได้ เอาคลิปเก่ามาลงดอกมีแต่คลิปยายมาหาซุมือแหละ หาหาแต่ จะไปหาหยังก็มาหายำคือเก่าก่อนมือนี่ หลังจากไปแยงมดแดงมาแล้วก็หากิน ไป ไปอันนี้บ่ได้เด้เนาะเขาโคเขาปลาไปบ่ได้อะ บาย มาพระตาทอง มาแห้งเด้อมา มีหนหมดขึ้นนะเท่า
หมดแล้วมัน
เออ
เย็นอากาศมันเย็นมันก็อยู่น้ำน้ำน้ำในมันเหรอหมด
นู้ นี่บาดละลายอยู่ กล้วยมันกินที่เนาะ
น่ะ
กล้วยมันกินมันก็ขึ้นที่หมด นั่น ออก นั่น
หายใจ
ท่านบ่หายจ่อย นั่นออกในหูจ่อย ปืนหาล่ะมันจูได้ ท่านอยู่ติ โอ้บ่ท่าน นี่นี่ มัน
สีหมดอืม
โอ้ยหมดขึ้นดีเนาะ นี่ นี่บ่เป็นน้องเต้นยงยงยงเลย เอิด ออกวะ
ไป ไปทุกก่อนพี่น้อง
ใส่ อืมเสียงป่าดิน
บ่อนน้ำกด
ป่าบอนนี่กลนบุบบุบอยู่
มามันบุก หันใจบ่ เห็น เห็นตัวหนึ่งตัวสอง
เมื่อตองมีตัวถือบ่ถือเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนั่นนั่นพี่บอกเขียดีหน้ามีตัวใหญ่ๆเนาะเท่า
ตัวหนึ่งตัวสาม
เออ
อุ๊ย
ตัวสี่ หมดเร็ว นี่เขาอื่นหมดตัวใหญ่นี่เออ
มันแห้งแท้ๆ
นี่ อืมอืม งานอีหลีวะ นานพี่น้องเห็นบ่อุ้ยหมานหมานหมาน
เจ้า
เออสองสามตัว นั่นว่าอยู่ทางสูงสูง ทางต่ำบ่ใครมี
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว เออเออ ขี้เต่าก็แกงแซ่บ อืม อืม เอาได้อยู่ แต่แม่งกระโสเอาบ่ หมดนี่ถึงจะไม่ขี้เต่าด้วยเนาะเฒ่าเออ
เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เต่าเต่าเต่า
ปืด ไตออกไตออกเออบาทละสิบโตอยู่เลยเฒ่าตัวนี้โอ้ย เห็นบ่เป็นน้องเห็นบ่ เออมานมานมาน พังพังเสียงตะทองรับ อืมเขาใส่ นี่เบ็ดเต็มสาเลยพี่น้อง เก็บสวยตะทองเห็นบ่ เออมันขี้เต่า เอเล่เด้อ เออน่ะ เอเล่บ่เท้าให้เบิ่ง ว่าเอเล่อยู่โอ้ยนี่นี่พี่น้อง เฮ้อหมานหมานนั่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 นเออยายจะเก็บซอยตะทองก่อน อืออืออือ นั่นอือ เก็บซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ
เปิดเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิง
เออ
ใส่เปิดเบิ้งก็มายำอยู่เตา
เออ สู้สู้เออโอ้ยหมดโคกข้างข่อย
เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อนางเด้อบึบบึบ เห็นบ่พี่น้อง อืดหมาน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  ยายก็สิเก็บซอยตะทองอีก เห็นบ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆเออเขียนหน้าใหญ่หมานอยู่ ว่าละ เกือบถึงสิบตัวเนาะเฒ่า เออ อืม อีหลีบ่เฒ่า เออ มีอันถือบ่ถือเลยเฒ่าเอ้ย
สองสามตัวพี่น้อง
เออนั่นถือสองสามตัวก็แปลว่าถือเลยเนาะพี่น้อง โอ้พอแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่น้อง ลีนพัดแล้วตาทองเออ ไปเฮา
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นบ่ เออ
ว่าจะได้น้อยๆลงตัวพี่น้อง
พี่น้องเอาถือดีๆเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องหันมาทางพี่เออ
เนี่ย
อีหลีนี่พ่อมุกเลย เอาตัวนี้ ผักบุ้งก็ได้เออ
ของมันเข้าไปอยู่ในผักบุ้งมันหยอง
เออเอา
เบิ่งตกลงหมด
นี่ เป็นขี้เตาก็ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ ห้องนี่ ได้ผักบุ้งน้ำ
ตัวนี้ผักบุ้งเด้อพี่น้อง
เออแล้วก็
ตัวนี้เขียดที่หน้า
เขียด
เห็นบ่ครับ
เห็นบ่พี่น้องโอ้พ่อเดี๋ยวมกอยู่เด้อจ้าเด้อหมานหมานอยู่ นี่แมงขี้เตา
ตัวนี้ก็มีขี้เต่าพี่น้อง
เออ
ผักบุ้งมีขี้เต่าเด้อ
เออแมงขี้เตา ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมาหา ยำแมงขี้เตา กับ ยำเขียดอีหน้าไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จะว่าติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อืมอืมไม่หยังเนาะ อืม